ฟูน
สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> ออกเดินทางอีกแล้ว
โอ้ยร้อน
สองเสนา มื้อนี้ออกเดินทางไกลจักหน่อยค่ะ ตกไสบ่แล้วจับ จี พี เอส ไปแล้วตอนนี้
พู้นล่ะโขงเจียม
<laughs> สอดพุ่นละอรัญญประเทศ <laughs> เดินทางไปเมืองดอกบัวบาน อุบลดอกบัวบานหรือดอกบัวตูมอะ
ดอกบัวมันจะสิบานสิตูมมัน
บ่
ก็ดอกบัว
<laughs> เอ้าเราปทุมเดปทุมกับดอกบัวคือกัน
ปทุมดอกจู
นี่
ปทุมเหมือนดอกจูมเลยคิดว่า
เดินทางไปเมืองอุบลพี่น้องเอ้ย พาแถววันนี้ไปทำธุระก่อนเราบอกว่า เรานัดหมอไว้
อืม
<laughs> เราสิไป เราสิไปเฮ็ดตาซิบสั้นแล้วก็ไปเฮ็ดจมูก แบบว่าทรงแบบพุ่งๆ
พินอคคิโอ
<laughs> เจ้าเสื้อข่อยบ่
อืม
ไปเอาป้ายทะเบียนใหม่ค่ะได้ป้ายทะเบียนใหม่แล้วหลังจากที่ใส่ป้ายแดงมาแบบว่าเป็นปี
เปียว่า
<laughs> ถ้าไอพี่ไปเอาป้ายทะเบียนไปเอาป้ายขาว
สามเดือน
ไปเอาอยู่บนแต่ว่าเป็นป้าย กรุงเทพแม่นบ่
แม่นส่งไปให้เพราะว่าเขาต้องได้เซ็นอิหยังสักอย่าง
จะใส่ป้ายกรุงเทพ อืม แต่ว่าเพิ่นไปออกรถอยู่อุบลก็เลยต้องได้ไปอุบล
ป้ายแดงไปคืน
เอาป้ายแดงไปขึ้นเพื่อที่จะเอาเงินมัดจำห้าพันขึ้นมาแต่ว่าค่าเดินทางค่ากินค่าที่พักก็คือเบิดแล้วนะแม่
ตาเบิดแล้ว
<laughs> โอ้ยแดดสารคามออกเดินทางย่ำเที่ยงอีกแล้วหิวข้าวแล้วข่อยบัดนี้ บ่สร้างอย่างไรหิวแต่ข้าวนี่แหละเลิมชัยไม่ได้ไปด้วยนะคะเพราะว่าเลิมชัยเอ่ออยู่กับ
ข้างหัว
ลูกๆนะคะคางัวนะคะเลิมชัยคางัวอยู่ที่สวนนะคะ แล้วก็จะรีบไปรีบกลับไปเมื่อนี้แล้วก็กลับมืออื่นเลย เพราะว่ามืออื่นสิได้เฮ็ดธุระตอนเช้ามันบ่ไอ คันไปย่ามมื้อเช้ามันเสียน
แม่น
บ่ทันก็เลยไปนอนคืนอยู่พุ่น
ฟ้าวโพดอืม
นะคะแล้วก็ใคร
มันกลางคืนจะบ่อยากเดินทางกลางคืน
ใครมีแบบว่า จุดเช็คอินแบบ เลิศๆก็แนะนำในเด้ออุบล อุบลทักแชทนะคะ <laughs> อุบลทักแชทเด้ออย่าทักเพจเด้อกันทักเพจเริ่มสิฮู้
บ่มี บ่มีไม้ล็อกเด้อ
<laughs> ห้ามทักเพจเด็ดขาดให้ทักแชทส่วนตัวคันทักเพจเริ่มสิฮู้เพราะว่าเริ่มเป็นแอดมินนำ <laughs> เอา
โอ้ยเว้าอยู่นี่ก็เขาก็รู้เบิดแล้วล่ะ
ก็ให้เขาทักแชทมาเนาะบ่ให้เขาทักเพจเอาล่ะพี่น้องเดี๋ยวเจอกันอุบลราชธานีค่ะไปแล้ว